สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันก่อนเก็บผักนะคะ พรุ่งนี้อูก็จะมีเก็บผักฟินเลย์นะคะแล้วก็เรดโอ๊คนะคะ เช้านี้ก็พามาชมฟาร์มนะคะ เจ้าไข่มุกดำจอมซนนะคะ นี่ก็ <laughs> ยึดตัวยามเช้าโอ้โห ทำเป็นกลิ้งโชว์นะคะ เรียกร้องความสนใจนะคะ ไข่มุก ไข่มุก <laughs> นี่น้องลูกวัวนะคะ <laughs> ก็สนุกดีนะคะ อยู่กับธรรมชาติอะไรประมาณนี้อูก็ชอบนะคะ นี่ก็เป็นโรงเรือนชุดใหม่นะคะ นี่ก็คุณแบงค์คุณบุ๋มนะคะ ผู้น่ารักทั้งสองคนนะคะ ที่ สี่สิบเก้า ฟาร์มนะคะ เจ้าของฟาร์ม สี่สิบเก้า ฟาร์มที่ระยองนะคะ ก็กำลังมาทำโรงเรือนใหม่ให้อูอยู่นะคะ ก็ออกข้างในนี้นะคะ นี่ก็เป็นโรงเรือน การเมื่อก่อนเนี่ยอูเลี้ยงไส้เดือนใช่ไหมคะ แล้วก็เลี้ยงแล้วก็ไม่ค่อยชำนาญ ก็เลยไส้เดือนมีไม่เยอะไม่โตมากนะคะ ก็เลยแบบเลิกนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็คือปลูกผักแทน แต่ว่าปลูกผักแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปลูกได้ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวอูปิดไฟในโรงเรือนก่อนนะคะ ตอนกลางคืนก็จะเปิดไว้นะคะ นี่ก็เป็นพื้นที่สำหรับการที่จะทำงานอะไรต่างๆในนี้นะคะ ปิดไฟแล้วก็นี่ก็คือโรงเรือนนะคะ ที่คุณแบงค์คุณบุ๋มเขามาทำให้นะคะ ก็ ออกเสร็จแล้วก็ไว้ข้างนอกก่อนเนี่ยเขาก็จะยกไปประกอบแล้วก็ตั้งระดับนะคะ ก็เป็นเหล็กอย่างดีเลยนะคะเนี่ย บอกเลยว่าเออใช้โรงเรือนแบบนี้ก็คือชีวิตสบายขึ้นสำหรับคนปลูกผักนะคะดูจะพาไปดูโรงเรือนที่เสร็จแล้วด้วยนะคะ อ๋ำอ๋ำว่าไง โอเค นี่นะคะ โรงเรือนที่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมคะ เขาก็จะมุงพลาสติก กัน ยู วี สะท้อน ยู วี เนาะ ไม่เชิงกันเนาะ พลาสติกอย่างดีที่สะท้อน ยู วี ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้มันเป็นโรงเรือนอนุบาลผักนะคะ อนุบาลผักน้อย อูก็จะกางสแลมสีดำไว้นะคะ นี่เป็นโรงเรือนที่สำเร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ หลัง อ่า กระเบื้องใช่ไหม หลังคากระเบื้องนะคะ ซึ่งโรงเรือนเนี้ยมันก็จะใช้กับกล่อง กล่องแบบนี้ กล่องไซส์ของที่ฟาร์มเขานะคะ มันก็จะปลูกผักได้ อ่า หกต้นนะคะ อันนี้ก็จะไม่ใช่กล่องไซส์กุ้ง ดังนั้น อ่า เมื่อวันก่อนอูถึงได้โละกล่องไซส์กุ้งนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะพาดู อันนี้ก็คือต้นผักสลัดนะคะ ที่กำลังจะเก็บในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่ก็เป็น อ่า เรดโอ๊ค นะคะ ก็คือสวยงามมากจ้า นี่บอกเลยว่า สวยงามไม่ธรรมดานะคะ สวยงามแล้วก็รสชาติแบบหวานกรอบอร่อยด้วยการันตีนะคะ นี่อูก็เลี้ยงน้ำเปล่ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ เห็นไหมคะ คือแบบว่ารากขาวโจ๊ะโบ๊ะมาก คือแบบคือดีอ่ะ มีความสุขมากเลยนะคะ เวลาปลูกผักแล้ว แล้วมันแบบเขาเรียกว่าคุณภาพผักอะออกมาดีอ่ะ เพราะอูเองเนี่ยปลูกแล้วก็รับประทานเองด้วยนะคะ แบ่งปันครอบครัวด้วย อูอยู่กันตรงเนี้ย ญาติพี่น้องกันอ่าหนึ่งสองสามสามสี่หลังตรงนี้ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็มีคุณย่าด้วยนะคะ คุณย่าก็อายุนู่นน่ะจะเก้าสิบละ ก็ยังสามารถรับประทานอาหารได้ดี ก็สามารถจะทานผักสลัดดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ ถึงได้บอกว่าผักอูเนี่ยอูจะต้องปลูกอย่างดีที่สุดเลย แล้วก็ ไม่ได้ใช้สารเคมีในการที่จะดูแลเรื่องหนอนเรื่องแมลงนะคะ ก็คือใช้สมุนไพรของ สี่สิบเก้า ฟาร์มนี่แหละค่ะ ดูแลตั้งแต่ราก ระบบราก ระบบน้ำ แล้วก็ใช้พ่นนะคะ เพื่อที่จะป้องกันหนอนแมลง แล้วก็บำรุงผักด้วยนะคะ นี่ก็เป็นฟินเลย์นะคะ เก็บพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน โอ้โห น้องงดงาม คือฟินเลย์ดีอ่ะ คือดีอ่ะ คือสังเกตไหมคะว่าฟินเลย์เนี่ย เหมือนแบบอูอาจจะปลูกเก่งนะคะ ก็จะต้นก็จะแบบโตเต็มโรงเรือนเลยจ้า ไม่มีกุดนะจ๊ะ คืองดงามนะคะ โตค่อนข้างจะเสมอไล่กันหมดเลยนะคะ ส่วนเรดโอ๊คเนี่ย อาจจะยังไม่เก่งมากนะคะ ก็บางบางหลุมงอก บางหลุมไม่งอกนะคะ บางหลุมน้องมีแค่นี้นะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เก็บก็น่าจะมีอ่าสักอย่างละประมาณอ่าฟินเลย์เนี่ยจะได้เก้ากิโลนะ เรดเนี่ยน่าจะได้สักประมาณแปดกิโลกว่าๆนะคะ ก็ใครอ่าอยากได้ผักนะคะ ก็ทักได้นะคะ สุวรรณภูมิ พระจอมเกล้า สนามบินอ่าสุวรรณภูมิ พระจอมเกล้า แล้วก็ อ่านิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะคะ อันนี้ใกล้บ้านอูนะคะ ก็ นัดรับหรือว่ามารับที่ฟาร์มได้นะคะ ราคามิตรภาพนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ผักสลัดดีๆไปรับประทานนะคะ นี่ก็เป็น กรีนคอส นะคะ กรีนคอส ก็อีกสองสัปดาห์ถึงจะเก็บนะคะ น้องก็โตดีมากเลย แล้วก็อูก็ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องทิปเบิร์นละ บอกเลยนะคะ พอแก้ปัญหาได้ก็จบละ เดี๋ยวพาไปดูเรด สัปดาห์หน้าก็ มีเรดนะคะ เรดก็จะเก็บอีกประมาณสิบกว่าวันเก็บนะคะ อุ้ยเห็นไหมคะ ท้องฟ้างดงามอะ ชอบมากเลยมุมนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือกรีนโอ๊คนะคะ กรีนโอ๊คก็สวยตะโกนมากแม่ รอบที่แล้วเก็บไปนะคะ happy มีความสุขมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็กำลังโตงดงาม ส่วนตรงนี้คือเป็นพื้นที่ของฟาร์มใหม่ ฟาร์มใหม่ coming soon แล้วนะคะ ต้นกล้วยโผล่ขึ้นมาแล้ว <laughs> นี่จะเห็นนะคะว่า น้องต้นกล้วยที่ตัดไปนะคะกำลังโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวต้องไปตัดนะคะ กล้วยก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นต้นไม้ที่ดีมากๆเลยนะคะ คือเขาพร้อมจะแทงหน่อออกมาได้ตลอดเวลา ใครปลูกกล้วยขายก็ราคาดีนะคะ อูว่ามีที่ดินแต่ว่าสู้ไม่ไหว ปลูกไม่ไหวนะคะ ก็เลยมาปลูกเป็นผักแบบนี้นะคะ ก็มีความสุขนี่ก็ต้นกระท้อนของคุณแม่นะคะ ก็มีกระท้อนให้เก็บกินทุกปีนะคะ นี่ก็ทั้งเก็บกินแล้วก็มีคนมาสอยแบ่งกันนะคะ ก็โหปีหนึ่งนี่ได้กินกันอิ่มเลยไม่ต้องซื้อกระท้อนเลยนะคะ โอเค วันนี้อูก็ลาไปก่อนด้วยบรรยากาศนะคะ ฟาร์มนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นในอนาคตที่จะทำต่อไปนะคะ โอเคนะคะ ขอให้มีความสุขมีวันดีๆนะคะ และใครอยู่ แถวลาดกระบังทักนะจ๊ะ อยากได้ผักสลัดดีๆไปรับประทานนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ